ทอดปลาเค็มแล้วก็ทอดปลาสลิดอีกอย่างหนึ่งค่ะ เมนูข้าวต้ม มีทั้งปลาสลิดค่ะ ทอดปลาสลิดแล้วก็มีกุนเชียงทอดอีกหนึ่งอย่าง เป็นสามอย่างเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิมีไข่เจียวอีกอย่างหนึ่ง วันนี้เป็นเมนูข้าวต้มค่ะ กินกับปลาเค็ม ค่ะ เมนูข้าวต้มก็สิมีประมาณนี้เนาะค่ะ มีทอดปลาสลิด มีทอดปลาเค็ม มีผัดดอกกะหล่ำใส่ ข้าวโพดอ่อนเนาะค่ะ มีกุนเชียง หอมซอย พริกขี้หนูซอย มะนาว อันนี้แบบเอมะนาวกับพริกขี้หนูนี่สิบีบใส่ปลาเค็มเนาะค่ะ แล้วก็สิมีหอมซอย เป็นเมนูข้าวต้มเนาะค่ะ ขึ้นโต๊ะเนาะค่ะ ก็เหลืออีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ เหลือไข่เจียว มื้อนี้สิมีหลายอย่างอยู่ค่ะ กินข้าวต้มค่ะง่ายๆก็บ่ง่ายดอกค่ะเฮ็ดหลายอย่างอยู่เทิงปลาเค็มเทิงปลาสลิดทอดเทิงกุนเชียงทอดเทิงผัดผักค่ะ กินแกล้มกัน เป็นเมนูอาหารมื้อนี้ แซ่บๆนำกันเนาะค่ะ มาแล้วค่ะ ไข่เจียวขึ้นโต๊ะเสร็จสรรพเรียบร้อย เจียวไข่ใส่หัวไอ้ดอกหอมเนาะค่ะ แล้วก็พริกขี้หนู ซอย ขึ้นโต๊ะแล้วเนาะค่ะ เรียบร้อย ข้าวต้มนั่นนั่นคือหม้อข้าวต้มเนาะค่ะ กินกับข้าวต้มนี่แหละค่ะ เมนูอาหารมื้อนี้เนาะค่ะ ของคนทุ่งกุลาพลัดถิ่น เป็นอาหารเย็นค่ะ ก็สิประมาณนี้ของขึ้นโต๊ะมีกุนเชียงกำลังซอยอยู่ค่ะ กำลังซอยใส่จานกินกับข้าวต้ม ไข่เจียวนี่เจียวใส่ไอ้ ดอกหอมเนาะค่ะปีดอกหอมกำลังออกดอกหอมปีนี้เนาะค่ะ ใส่พริกขี้หนูซอยเข้าไปหน่อยนึงให้มันออกเผ็ดๆกินกับข้าวต้มเนาะค่ะ ทุกอย่างต้องใส่พริกขี้หนูหน่อยนึงล่ะค่ะมื้อนี้ ทั้งปลาสลิดทั้งปลาเค็มทั้งกุนเชียงทอดทั้งผัดผัก ทั้งไข่เจียว ผู้ใดชอบกุนเชียงก็กินกุนเชียง ผู้ใดชอบปลาเค็มก็กินปลาเค็ม ผู้ใดชอบปลาสลิดก็กินปลาสลิด ผู้ใดชอบไข่เจียวก็กินไข่เจียวนะคะ แล้วแต่ไผชอบความชอบของแต่ละคนบ่คือกัน แต่ว่าเฮานี่เฮากินแต่ปลาสลิดกับปลาเค็มค่ะ กุนเชียงมันออกหวานเนาะเฮาบ่มักของหวาน แต่เด็กน้อยอะมักกิน มักแท้ๆกุนเชียงทอด ซอยกินกับข้าวต้มค่ะ มีฮอดหมูทอดพู้นแหมหมูทอดจานหนึ่งบ่ได้เอามาวิว กินกันคนละอย่างความชอบกันคนละแนว นานาจิตตัง ก็วิวส่ำนี้ล่ะค่ะ เอาคลิปสั้นๆเนาะค่ะ วิวให้เบิ่ง กินข้าวต้มมื้อนี้เนาะค่ะ โต๊ะกินข้าวก็สิรกๆจั่งซี้ล่ะค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เนาะค่ะ คนทุ่งกุลาพลัดถิ่น กินอาหารเย็นนำกันค่ะ เมนูข้าวต้มค่ะมื้อนี้ง่ายๆ คำว่าง่ายๆนี่คือกินง่ายๆเด้อค่ะ เพราะว่าข้าวต้มมันกินง่ายเนาะ แต่ว่าเครื่องเคียงนี่มันบ่ง่ายค่ะ เฮ็ดหลายอย่างอยู่ เฮ็ดหลายอย่างขึ้นโต๊ะ มันก็เลย ง่ายก็แม่นบ่ง่ายก็แม่น ส่ำนี้ล่ะค่ะแซ่บๆนำกันขอบพระคุณหลายๆเด้อ สวัสดีค่ะ